เจ้าสวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาทำความสะอาดเตาแก๊สกันนะเจ้า เพราะว่าเตาแก๊สสกปรกเหลือเกินเพราะทำกับข้าวเนาะเจ้าเนาะทำมาเมินละบ่ค่อยได้ทำความสะอาดดู คือดู เจ้า อันดับแรกเนาะเราจะถอดหัวแก๊สนี่ออกมากันเจ้าออกขาที่ตั้งเนี่ยนะเจ้าออกมากันเนาะโอ้ดูนะเจ้า ดำดำ ดู สกปรกมากเลยนะเจ้า เจ้าเราก็จะมาเริ่มคัดกันเลยนะเจ้าเนาะ อย่างแรกก็คือบีบน้ำยา ล้างจานนะเจ้าใส่เข้าไปนะเจ้าเนาะ แล้วก็คัดกัน เจ้า ดูล็อกว่า มันจะออกกอยนะเจ้า เราก็พยายามกดกดมือนักๆหน่อยนะเจ้า ถ้าบางอันมันก็จะบ่ค่อยออกเนาะ ตรงที่ตะแกรงนี่นะเจ้า เราก็ใช้แปรงสีฟันก็ได้ปัดเจ้า เพื่อกันป้องกันนะคะมีฝุ่นมีเศษอะไรอย่างที่จะอุดตันนะเจ้า เราขัดแล้วนะเจ้า ขัดแล้วเราก็ใช้ผ้าขี้ริ้วเนาะ เช็ดออก ดูแล้วก็สะอาดขึ้นมาจากนักแล้วเจ้า อยู่บ้านว่างๆนะเจ้า โอ้โหอย่างเนาะก็ ทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดห้องครัวนะเจ้า ให้มันดูดีเนาะเวลาเราทำกับข้าวมันก็จะได้น่ากินเจ้า หลังจากที่เขาเช็ดข้างแรกไปแล้วนะเจ้า เราก็เอาผ้าขนหนูเช็ดหันกำนะเจ้า ดูว่ามันสะอาดขึ้นหรือยัง ดูสะอาดขึ้นเยอะเลยเจ้า เอา หลังจากที่เราทำความสะอาดเตาแก๊สแล้วนะเจ้า เราก็จะเอาขาตั้ง เตาแก๊สนะเจ้า มาทำความสะอาด ก็ใช้น้ำยาล้างจานเหมือนกันนะเจ้ามาคัดนะเจ้าเนาะ ก่อยคัดไปนะเจ้า หลังจากที่เราคัดเสร็จนะเจ้า เราก็เอาไปตากให้มันแห้งหรือบางงั้นก็ ถ้าเราต้องการจะใช้เตาแก๊สด่วนนะเจ้า เราก็เอาผ้า แห้งนะเจ้ามาเช็ดเช็ดให้แห้งก็สามารถใช้ได้เลยเจ้า เจ้า หลังจากที่เราล้างฐานตั้งหม้อนะเจ้า ฐานเตาแก๊สนะเจ้าเนาะ แห้งแล้วไอ้นะเจ้า ถ้าว่าถ้าเราไปอยากเจ็ดเราก็เอาไป ตากแดดนะเจ้า ตากแดดมันแห้งนะเจ้าเนาะ แล้วก็เอามาใส่ แต่ถ้าว่าเราไม่อยากไปตากแดดเราก็ใช้ผ้านะเจ้า เช็ด ให้มันแห้งๆนะเจ้า แล้วก็เอามาใส่นะเจ้าเนาะ เนี่ยเจ้า ก็จะดูสะอาดขึ้นเยอะเลยนะเจ้า หากคลิปนี้พอจะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆก็ช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับป้าพิมพ์ตัวนะเจ้า สวัสดีเจ้า